สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้จะมาพูดเรื่องทำไมคุณถึงควร keep เรื่องของคุณไม่ว่าจะทำอะไรให้เป็น private นะครับ ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าความสนใจจากคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ทำให้รู้สึกว่าตัวเองได้รับการยอมรับ รู้สึกพึงพอใจ แต่พอเวลาผ่านมาเรื่อยๆ ผมก็ได้พบความจริงอย่างหนึ่งว่า nobody cares จริงๆ เขาก็แค่อาจจะอยากรู้เรื่องคุณเหมือนสัญชาตญาณของมนุษย์ที่อยากรู้อยากเห็นนะครับผมจริงๆ แล้วไม่มีใครสนใจคุณครับ แล้วผมพูดอย่างนี้ด้วยในคลิปที่แล้ว ว่าไม่มีใครสนใจคุณจริงๆ ผมได้บทเรียนนี้มาจากปัญหาที่ผมไม่รู้จะปรึกษาใครดีแล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่พี่สาวผมที่รับรับรู้เรื่องนี้บางคนที่ผมรู้สึกว่าถูกชะตาด้วย ผมก็เลยบอกเขาไปนะครับผมว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยจะจัดการยังไง เพราะเรื่องเนี้ยสำหรับคนอื่นดูมี ความรู้หรือว่าประสบการณ์มากกว่าผมเยอะเลย กลายเป็นว่าผมบอกเรื่องนี้กับคนอื่นเยอะเกินไปครับ จนวันหนึ่งเรื่องนั้นมันจบลงแล้วอะแต่เรื่องที่เราเล่าให้คนอื่นฟังอะ มันยังอยู่อยู่เลยนะครับ เขายังรู้อยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ถ้ามันไม่ใช่เรื่องน่าอับอายอะไรมันก็โอเคแหละครับแต่ผมลองคิดดูว่าถ้ามันเป็นเรื่องน่าอับอายเงี้ยแล้วทุกคนอะยังยังรับรู้อยู่อะมันน่าจะแย่ ช่วงหลังๆผมไม่ใช่แค่ในโซเชียลมีเดีย ทั้งในชีวิตจริงด้วย ผมไม่ค่อยได้อัพอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตผมเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่อยากให้คนอื่นรู้เลยว่า ผมกำลังพยายามทำอะไรอยู่ ชีวิตผมทำอะไรอยู่แน่นอนว่ามันก็มีข้อดีแหละครับผมไอการที่เราบอกให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ผมคิดว่ามันมีข้อเสียมากกว่าครับผม private life ก็คือ you can do whatever you want คุณสามารถทำอะไรอย่างที่คุณอยากทำได้เลยครับผมมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเนี่ย ได้รับเสียงจากรอบข้างเราก็จะเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ทำอย่างนี้มันแปลกไปหรือเปล่าวะ ทำอย่างนี้มันคนอื่นจะมองเรายังไง คนอื่นจะตัดสินเราไหม สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครแคร์เราจริงๆครับ เราก็แค่ต้องใช้ชีวิตของเราไป ผมที่ผมไม่ค่อยบอกเพื่อนว่าผมทำอะไรอยู่ หรือว่าพยายาม fade ตัวออกจากเพื่อนมาช่วงหลังๆนี้ เพราะผมมองว่าความคิดของเราไม่ได้ไปในแนวทางเดียวกันสักเท่าไหร่ อีก topic หนึ่งที่ผมอยากพูดก็คือ เวลาเรามีเรื่องอะครับผม บางคนเขาก็แค่อยากรู้เฉยๆ เขาไม่ได้อยากฟังเราจริงๆหรอก ผมไม่รู้ว่าผมคิดอย่างนี้ถูกหรือเปล่านะ แต่ว่ามันเป็นความคิดที่ผมคิดมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วว่าถ้าสมมุติอะ คนอื่นเขามีความสุขดีแล้วสมมุติเรามีเรื่องหนักใจอย่างเงี้ย การที่เรา แชร์พลังงานลบของเราไปให้เขาฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่า ตกตะกอนเรื่องนี้มาเรื่อยๆนะครับผมจนผมได้คำตอบว่า ผมว่ามนุษย์เป็นเพื่อนกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ต่อกันเพื่อพึ่งพากันและกันนะครับผม ผมว่ามันสำคัญที่ว่าคุณเลือกที่จะเล่าเรื่องนั้นให้ใครฟัง ที่จะรับคำแนะนำจากเขา ที่จะได้กำลังใจจากเขาให้คุณก้าวผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้ มันสำคัญตรงนั้นแหละครับว่าคนที่คุณปรึกษาด้วยเป็นคนที่ให้คำแนะนำถูกต้องไหม เป็นคนที่สามารถไว้ใจได้ไหม ว่าถ้าวันหนึ่ง เรื่องราวของเราจบไป เขาจะสามารถ keep ความลับของเราได้ไหม เขาไม่เอาไปเล่าต่อ ได้ไหม เพราะว่าพอเวลาเปลี่ยนไปครับผม ความคิดเรามันเปลี่ยน คุณลองคิดดูนะ คุณเติบโตขึ้นมากขนาดไหน จากคุณในปีที่แล้ว ความคิดคุณเปลี่ยนไปแค่ไหน ค่านิยมคุณยังเหมือนเดิมอยู่ไหม มีการเติบโตทางความคิด หรือว่าทางด้านอื่นๆไหม ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว ถ้าครั้งครั้งหนึ่งเราสามารถไว้ใจคนคนหนึ่งได้ในช่วงเวลานั้น ผมว่ามันโอเคแล้วครับผม ที่เราจะสามารถเล่าเรื่องราวให้คนนั้นฟัง นั่นคือสิ่งทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดครับผม Keep your private life อย่าให้ใครรู้ จะได้ไม่มี distraction แล้วก็เลือกคนที่ต้องการจะเล่าปัญหาให้ถูกต้อง